I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวบ้านน็อคดาวน์ ราคา สามแสนสามหมื่น บาท เป็นบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องแต่งตัวนะฮะ แล้วก็ระเบียงนั่งเล่นนะฮะ ตัวบ้านหลังนี้ขนาดทั้งหลัง ขนาดทั้งหลังของตัวบ้านนะฮะ สามคูณหกเมตรห้าสิบครับ แล้วก็หลังคาฝั่งซ้ายมือลูกค้าจะทำเป็นโรงจอดรถนะฮะ โรงจอดรถตัวนี้ขนาด สามเมตรห้าสิบ คูณหกเมตรห้าสิบนะครับ ต่อมา บันได บันไดตรงนี้ฮะ ยาวๆตรงนี้ฮะ ห้าขั้นนะฮะ ห้าขั้นแล้วก็มีที่พักบันได แล้วก็บันไดลูกเล็กฮะ สามขั้นนะฮะ แล้วก็มีหลังคาคุมบันไดให้พร้อมเลยฮะ ส่วนหลังคาฝั่งขวามือ ฝั่งนี้จะขนาด สามเมตร คูณหกเมตรห้าสิบนะครับ สามเมตร คูณหกเมตรห้าสิบ บ้านหลังนี้ผมไปส่งที่อำเภอกรวดนะฮะ อำเภอกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ตัวบ้านยกสูง สองเมตร ตัวบ้านยกสูง สองเมตรนะครับ สำหรับลูกค้ายกสูงหลังนี้ บ้านทุกหลัง ลูกค้าจะยกสูงต้องสั่งเสาปูนมาให้ทางเรานะครับ สั่งเสาปูนมาให้ทางเราครับ ทางเรายกให้ฟรีนะครับ ของฟรีมีอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปชมในห้องนะฮะ ส่วนห้องนอนจะบุผนัง ตีฝ้า ฉาบเรียบ สวยงามเลยครับ ภายในห้องก็จะมีระบบไฟ พร้อมใช้งานเลยฮะ ปลั๊ก ปลั๊กไฟนะฮะ จะมีอยู่สี่จุดด้วยกันนะฮะ ปลั๊กไฟจะมีอยู่สี่จุดด้วยกันนะฮะ จะมีอยู่ตรงหน้าห้องนะฮะ ปลั๊กไฟจะมีอยู่ตรงหน้าห้องนะฮะ แล้วก็ในห้องสองจุดนะฮะ ตรงข้างประตูครับ แล้วก็ห้องแต่งตัวนะฮะ ห้องแต่งตัว ก็จะมีปลั๊กไฟหนึ่งจุดนะฮะ สีภายในลูกค้าจะออกโทนเหลืองนะฮะ สีภายในลูกค้าจะออกโทนเหลือง ส่วนประตูหลังนี้ลูกค้าเปิดเข้าข้างในตัวบ้านนะฮะ นะฮะ ปลั๊กไฟฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะฮะ ด้านข้างของโรงจอดรถนะฮะ บ้านหลังนี้ลูกค้าเขาเอามา ทำเป็นบ้านสวนนะฮะ ด้านหลังครับ ด้านหลัง บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย เยอะมากเลยฮะ จะทำ อนาคตนะฮะ จะทำครัวก็ได้นะฮะ จะทำครัวแล้วก็ ใต้ถุนบ้านก็ทำเป็นห้องโถงก็ได้นะฮะ ไว้นั่งเล่นไว้รับแขกก็ได้นะฮะ นะฮะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยฮะ ผมว่าคุ้มนะครับ หลังนี้ คุ้มจริงๆเลยฮะ ถ้า ท่านใดกำลังมองหาบ้านอยู่นะ ผมขอแนะนำบ้านทรงนี้ดีกว่า ผมว่าคุ้มจริงๆครับ หลังนี้ ในราคา สามแสนสามหมื่น บาทนะฮะ ในราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับ เวลาในการสร้าง ของบ้านหลังนี้นะครับ ระยะการสร้าง สอง เดือนเต็มเลยนะครับ สองเดือนเต็มเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ เข้าไปดูในเพจ บ้านน็อคดาวน์โคราชได้เลยครับ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สาม ได้เลย ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ วัสดุที่ทางเราใช้นะครับ จะเป็นไม้ยางนานะครับ ไม้ยางนา ไม้ยางนาเกือบทั้งหลังเลยครับ ส่วนหลังคาเราจะใช้เมทัลชีทนะครับ หลังคาเราจะใช้เมทัลชีทเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับ มีฉนวนกันความร้อนเลยนะ มีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ ลายม้านั่งแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ จะมีลายไม้เลื่อย แล้วก็เป็นลายมังกรนะฮะ ที่มีอยู่ตอนนี้นะฮะ ส่วนมากลูกค้าจะเอาลายมังกรนะฮะ เนี่ยลายมังกรยาว มังกรสั้นนะฮะ บ้านหลังนี้เอาไปติดตั้งเสร็จก็พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ เพราะว่าหลังนี้ลูกค้า ไม่ต้องการห้องน้ำบนบ้านนะครับ ลูกค้าเขาทำห้องน้ำไว้ข้างนอกบ้าน นี่ครับบันไดทางขึ้นครับ สำหรับเรื่องปลวกนะครับ เรื่องปลวกทางเราได้ทาเคลือบสารกันปลวกไว้ให้นะครับ ระยะสารกันปลวกเนี่ยจะอยู่ได้กี่ปีผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมก็ เคลือบไว้ให้ลูกค้าทุกหลังเลยครับ นะครับปลั๊กไฟครับ ส่วนหลอดไฟก็จะเป็น เป็นโคมไฟติดเพดานนะครับ นะครับยี่สิบสี่วัตต์ครับ อ่าบ้านหลังนี้ลูกค้า เขาต้องการเทพื้น เขาต้องการเทพื้นเลยนะครับ เอ่อทางเราก็เลยแนะนำให้ไปสั่งของมาให้ทางเรานะครับ ทางเราก็จะทำให้ครับ เพราะว่าลูกค้าไม่อยาก หาช่าง ลูกค้าไม่อยากหาช่างเอ่อ มาทำ ขี้เกียจหาช่างฮะ ก็เลยว่าจ้างเราต่างหากนะครับ หลังนี้ครับ เราก็ทำให้ครับ ตอนแรกก็จะส่งงานแล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ พอดีลูกค้าเขาบอกว่าหาช่างยากนะครับ แถวบ้านหาช่างยากก็เลยทางเราก็เลยจัดการให้ครับ เรา คิดราคาเป็นกันเองครับ เราก็ทำให้นะครับ แต่ลูกค้าสั่งวัสดุมาให้ทางเรานะครับผม พอเทเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ กำลังขัดพื้นเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ พอเทพื้นเสร็จแล้วก็ถึง ขั้นตอนมอบงานเลยนะฮะ ขั้นตอนมอบงานก็จะถ่ายรูป หมู่เลยนะฮะ นี่ครับลูกค้าเราเสื้อสีฟ้านะครับ อันนี้ ที่พายกระเป๋าก็เป็นแอดมินเพจเลยนะฮะ มีตัวตนจริงๆนะครับ ติดตามได้ที่เพจบ้านน็อคดาวน์โคราชเลยนะครับ หรือทางช่องแคนแคนกระป๋องเลยนะฮะ หรือโทรหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สาม ได้ตลอดเลยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อธิบาย ไปหมดแล้วครับ ถ้าลูกค้าท่านใดส-สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ทางเพจ บ้านน็อคดาวน์โคราช หรือโทรหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สาม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.